ลุกให้หน่อย
เขาว่าเขามาแย่งถ้าไปทำนี้น่ะ เขามาแย่ง
ไม่ได้เต็มเต็มหนอ
ไม่ได้เต็ม
อืม
ถ้าทำแบบนี้คุณจีนเขาว่าว่าตามเขา
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องดอก
ก็กีเตอร์ก็เธอตามเนาะ
โจดีกว่าประเทศโม
ก็ผมทำให้คนจีนน่ะไม่ต้องตัดเอาไว้นี่แหละ
มาตัดนี้ก่อน
ผมว่าเออขโมยใช้ประโยชน์ นู่นนี่
แปลมานี่ แปลมานั่นมาจุดเลย
เดี๋ยวขอค่อยเผาก็ตา
เอ๊ก็มีแต่เผาก่อนเที่ยง
เดี๋ยวรอ
เที่ยงแล้วเอาศพขึ้นแล้วเผาเลยเลย
เออ มึงไปเรียกเรียกแม่เรียกอะไรมาเผา เรียกพี่หมูเรียกอะไรจ้าได้มาเผา
เดี๋ยวคนเยอะๆอายเขา
<laughs> อิลกีถ้ากีเตอร์โอ้ยตีนเนาะ
เนี่ยแล้วเชิญอาจารย์เผาสวดภาษาจีนเลย
เออเลยกว่าที่ นั่งกว่าที่
อ้าว แม่ผมไปนะ ผมผมไปวัดใหญ่เด้อผม
บางคนเขาก็เผาก่อน
ผมเกลียดไอ้ตัวตอนเดินข้ามสะพาน
อะไรนะ
อะไร
ไม่มีไม่ให้เอา ไม่ให้ทำไมพ่อ
เรียกแม่มาหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
นิก
เผาเสร็จๆเลยไม่เราธรรมดาเขาเผาลูกเขาเผานี่แต่ว่าเราธรรมดาตอนเผาตอนเที่ยงถึง
โอ้มาคุณยายใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ ไม่ธรรมดาจริงๆที่เหลือเช่า
อยู่ห้องเดียวที่เหลือให้เช่า มีเงินใช้อีก
นี่เผาน้อยๆเผาน้อยๆไปก่อน
ที่เหลือแบ่งเช่านั่น
ใช่เขาไอ้นี่ใบเบิกทาง
ที่อันที่หลัง
อืม
นี่นี่เผาน้อยๆที่ใบสองใบ
ด้านนี้ล่ะ
อันนี้ก็เผาที่หลังมา
อยู่ห้องเดียวที่หลังไว้ไว้เช่า
เออรถยนต์อยู่ คิดว่ารถยนต์หายไปไหน
มีรถยนต์ครับมีสองคันใช้เดียว
มีเอาผาดด้วยนะ
มีเอาขาดด้วย
อ้าวพี่แจ๋วด้วย
ไอ้นั่นจ้องอยู่ครับ น่าเห็นไหม นี่ขาดผมไม่ได้นะนี่
เอาลูกหลานไหนใบเงินเดือนใบเงินเดือนทอง
นี่นี่นี่ครับ
เอามาเอามาทีละใบทีละใบ
เอาใบเบิกทางก่อน สิวไปเช็ค
เอามามา
มันเลือกสูบบุหรี่ได้หมด
เอาลูกหลานเอามาเอาเนี้ยหนู
พี่หมูครับ
ลุงไก่เปิดเลยครับ
เรียกแม่เลย
แม่มารับไปแล้วแม่
เอาใบเบิกทางไปก่อน
เงินทองบ้านช่องเดี๋ยวมา
ไปเด้อ อย่ามาให้ใครแย่งนะคุณยาย
น้องเฟย์ล่ะ เอามาส่งย่า
เรา
ไปส่งย่า
ฮะ